อ้าวสาธุ สาธุ สาธุ คาดว่าวันนี้จะทำได้สักประมาณกี่อันครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
ตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยน้องพลอยก็ตั้งไปไว้ก็เท่าไหร่เก้าสิบเก้า
ผมไม่เยอะหรอก
ครับผม
ผมได้แค่เดียวเอง
<laughs> เอาไปเก็บแล้วอืม พี่เสือก็ได้
วัยรุ่นวัยรุ่น
นี่ของพี่เสือ
เอาใครได้เยอะกว่ากันให้ป้าแตนดูหน่อย
อ่า อ่านี่ให้น้องพลอยให้น้องพลอยอ่าให้น้องพลอย พี่เสือพี่เสือเก็บไว้หนึ่งอันก็ได้นี่พี่เสือเก็บไว้นะฮะอ่าไม่ได้ไม่ได้เขียวเหนียวซับอันนี้เขียวเหนียวซับ <laughs> เก็บไว้ อ้าวนะฮะพี่แอนก็อยู่ในรถนะที่เป็นเหรียญโปรยทานนะแล้วก็ นำของนะมาด้วยเนาะนะครับ โอ้นี่นะฮะภาพชาวบ้านนะครับ มาเก็บเหรียญโปรยทานนะฮะ อันนี้ก็พี่เหน่งเมเดนะ <laughs> โอ้ จุดนี้นะฮะปล่อย นะพี่แอนปล่อยเหรียญโปรยทานออกมาเป็นขันขันใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะมีการ โปรยเหรียญนะครับเกล็ดพญานาคหรือเหรียญโปรยทานนะครับ เด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลย โอ้ย ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งเด็กน้อยนะ คุณยายได้ตั้งสามอัน เราเก็บ
ยายมาแต่บ้านขัวไก่
เราเก็บไว้ทำอะไรคุณยายเวลาเราได้เหรียญแบบนี้นะฮะ
ไปบูชา
ไปบูชาเนาะนะครับ ยายมาจากบ้านอะไรนะ
บ้านขัวไก่
ห่างห่างจากนี้กี่โลครับ
ไอ้ยายไม่รู้
มามากับใคร
มากับลูกสาวลูกสาวมาลารถจะมารับย่าจะกลับแล้ว
มากับลูกสาว อ๋อ อ๋อ จะกลับแล้วเนาะนะฮะ ได้เห็นป้าแตนหรือยัง
เห็นแล้วถ่ายรูปไปแล้ว
เห็นแล้วถ่ายรูปแล้วด้วย
เดี๋ยวจะมาอีก
<laughs> เดี๋ยวจะมาอีก นะฮะครับผม
จะเอาญาติพี่น้องมาด้วย
ครับ คุณยายคุณยายดู YouTube ไหมปกติอะ
ดูดูกับลูกเลย
อ๋อ ถ้าเขาเปิดให้ดูก็ได้ดู อ่า ก็อย่าลืมมาให้เขาไปดูในช่องเสือพาไปนะคุณยาย
จ้า ลูกสาว
อ้าว อ้าว มาพอดี
พี่น่ะ เอฟ ซี ตัวยงเลย
เอฟ ซี ใคร เอฟ ซีใคร
ยายสมอนล่ะ ช่องยายสมอนเสือพาไปพามา
ถูกช่อง
นั่น
ใช่หมดเลย
โอเค นะฮะอ่ะ
ถ่ายแล้วพี่
มาอยู่ตรงกลาง
เอากล้องมาเลยเอากล้องมาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาอยู่ตรงกลาง
แล้วพี่คุณจันหอมมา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  มาคุณแม่
คุณยาย
อืมถ่ายวิดีโออันนั้นเราถ่ายคลิปไปแล้วเออถ่ายคลิปถ่ายคลิป
วิดีโอบอก
จ้ะเออเดี๋ยวเราค่อยไปแคปเอาก็ได้
ครับ <laughs> นะฮะพระอาจารย์บอกว่าถ้าไปโปรยทานนะตรงจุดที่มีการยกเครนนะครับ นะก็จะทำให้เด็กๆนะฮะแล้วก็ประชาชนนั้นไปอออยู่บริเวณนั้นนะฮะก็เลยต้องใช้กุศโลบายนะ
ไก่อยู่บ่ใจนี่คนแจกอยู่นี่
<laughs> ต้องใช้กุศโลบายนะฮะว่าแจกตรงนี้โปรยตรงนี้นะครับ จะได้มาอยู่กันตรงนี้แทนนะฮะจะได้ไม่ต้องไปใกล้เครนนั่นเองนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไผรับผิดชอบมีแต่ผู้ซ้ำเติมนี่เนี่ย
<laughs>
เขาไม่ได้ว่าหักเจ้าเรื่องเขาจะซ้ำนี่เลย
ถูกต้องเลยพระอาจารย์นะฮะ
อย่างเห็ดบ่คือ ไงเซื่อ ไล่ออกเป็นน้ำไม่เสียอะไรดี บอกว่าอย่าเขาอย่าเขา
นี่นะฮะ อ่ะ ไอศครีมยังคงมีแจกอยู่นะครับหมดหรือยังครับ อ่าขอสัก ถ้วยหนึ่งนะฮะ ไม่เอาสีดำครับเอาสีอะไรก็ได้นะฮะ เดี๋ยวดำกลัวดำนะฮะ <laughs> โอ้ เอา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  พอแล้วเมื่อยนะอาจารย์พระอาจารย์บอก
แจกกันสามกระสอบก็ไม่จบแล้ว
ผู้เฒ่าบ่สำคัญ
หายแล้วเด้อแบบนี้ได้พอ
ตอนนี้นะฮะ เริ่มอ่อนแรงแล้วนะครับ วิ่งวิ่งถ่ายคลิปจนเหนื่อยนะฮะขอพักกินไอศครีมก่อนนะฮะ อ่ะโอเคมา เอฟ ซี มาทานไอศครีมด้วยกันนะครับผม ในมุมมองของพี่เสือนะในอนาคตนะหลังจากที่องค์ปู่ปาริจิตนะนาคราชณ ที่นาลุงพลนะครับ ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วนะฮะที่นี่ก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญนะฮะของอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะฮะไม่แน่นะเราจะได้เห็น นะฮะ การพัฒนาเชิงท่องเที่ยวเนาะนะครับ เข้ามาถึงหมู่บ้านนะสี่หมู่บ้านที่อยู่รายล้อมแถวๆนี้ก็คือจำปาดงเหนือจำปาดงกุดเรือคำแล้วก็ห้วยน้ำเที่ยงเนาะนะครับ นะรวมถึงก็จะมีตลาดน้อยลุงพลสองนะเกิดขึ้นที่นี่นะฮะ มีร้านกาแฟดีๆอยู่ใกล้ๆนะฮะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนาะนะครับ ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆเนาะนะฮะ เรียบร้อยนะฮะตอนนี้นะสรีระองค์ปู่ส่วนที่สี่นะฮะ สวยงามนะครับทุกท่านนะฮะทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีมากนะครับผม <laughs> อ้าวลืมเห็น
อยู่ได้เลยเนี่ย
<laughs> อ้าวป้าได้อะไรนะ
นี่ไง
บาทเลขสวยด้วยหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับ
เลขสวยเลย โอ้ ต้องเก็บไว้
โอ้
ต้องเก็บไว้
ต้องเก็บไว้นะฮะหนึ่งเก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
เลขสวยมากนะฮะเก้าศูนย์เก้านะครับนะฮะโอ้เรามีตรงนี้อีกโอ้ โอ้ อ้าวอ้าว เอาเอาเอา โอ้สนุกสนานกันใหญ่ตอนนี้นะครับ โอ้ โอ้ บ่าวนกถึงก็เตรียมถุงมาด้วยนะฮะบ่าวนก บ่าวนกเตรียมถุงหิ้วมาด้วย โอ้ ยายละไปอยู่ไหนทำไมช้าจัง ไม่ทันยายละเอ้ยยายละไม่ทัน โอ้ย อ่ะลุงให้ อ่ะตัวเล็ก โอ้
นี่นี่นี่หันมาหันมาหันมา
โอ้ อ้าว
เอาเสือจะรอรับไหม
มีอีกสงสัยจะมีอีกอ้าวมีอีกมีอีกมีอีกนะฮะ <laughs> คนใหญ่อยู่ข้างหน้าเด็กน้อยอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ <laughs> เอา เอากับเขาด้วยนะมารอเก็บ แต่เพิ่งได้อันเดียว
แม่บนหินนะครับ
นะ โอ้น้องตัวเล็กได้เต็มเสื้อเลยนะฮะ
อ่าสาธุ จับดีๆจับจับดีๆลูก
อย่ากลับมาแต่เงิน
จับมาดีๆดึงเสื้อดึงเสื้อขึ้น
อ้าวมาอีกแล้วเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง
เพียงเท่านี้นะคะนี่ค่ะ
มาถึงนี่แล้วมาถึงนี่ <laughs> อ่ะนี่ก็คือภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นณที่นาลุงพล นะครับ